Hi, I'm AndrewBiggs and this is the Big Story. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับ How are you? I hope you're well. I hope you're happy and I hope you're safe. ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้ไม่ต้องไปไหนนะครับ อยู่บ้านปลอดภัยที่สุดเพื่อสุขภาพของเราเองและเพื่อสังคมของเราด้วยครับ วันนี้ผมมีข่าวที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่คนทำที่บ้านครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ครับ เรามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชาวออสซี่คนหนึ่ง ซึ่งหลายคนก็เหมือนเขาเลยครับ คือปกติหลายคนจะไปที่ยิมเนเซียมนะครับ หรือฟิตเนส คนไทยจะเรียกว่าฟิตเนส ชาวต่างชาติจะเรียกว่า fitness center ครับ เพื่อที่จะออกกำลังกาย แต่ตอนนี้ก็ปิดหมดแล้ว ไม่สามารถออกกำลังกายได้ กล้ามเนื้อจะกลายเป็นไขมัน เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกาย บางคนก็เดินใช่ไหมครับ บางคนก็วิ่งในหมู่บ้าน ส่วนผมก็พาหมาไปเดินทุกคืนทุกเช้าครับ แต่บางคนก็อยากจะยังออกกำลังกายครับ อย่างเช่นเครื่องออกกำลังกายที่กำลังฮิตอยู่ครับ ตอนนี้ที่สั่งที่บ้านใช่ไหมครับ สร้างที่บ้าน แล้วก็สามารถที่จะยกเวททำหลายอย่างนะครับ แต่ก็ยังมีการออกกำลังกายบางอย่างครับที่ถือว่าได้ผลดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องมีอะไรนะครับ อย่างเช่น push ups ครับ คนไทยจะเรียกว่าวิดพื้นครับ ของเราก็เป็น push up มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่ออสเตรเลียชื่อ Jarrad Young เขาทำลายสถิติการวิดพื้นภายใน 60 นาทีนะครับ คนที่วิดพื้นมากที่สุดภายใน 60 นาที แล้วท่านผู้ฟังคิดว่าเขาทำได้เท่าไหร่ล่ะครับ ก็ถ้าคิด 2,000 ก็น้อยไปนิดหนึ่งนะครับ คนนี้ใน 60 นาทีเขาสามารถวิดพื้นได้ 2,806 ครั้ง อันนี้เท่ากับประมาณ 45 ครั้งต่อนาที บางคนจะบอกว่า โอ้โห 45 ต่อนาทีก็เด็กๆเลยนะครับ ทำได้เลย แต่คิดดูสิครับ เขาทำเป็น 60 นาทีแล้วครับ ผมว่าเหลือเชื่อ ถ้าไม่เชื่อครับ ในอินเทอร์เน็ตมีภาพนะครับ มีวิดีโอ คลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงที่เราสามารถเห็นเขาทำ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาไม่ได้ทำรวดนะหมายถึงเขาไม่ได้ทำ 2,806 ครั้งโดยที่ไม่หยุด เขาหยุดทุก 15 ครั้งเลยครับ แล้วเขาจะพักเพื่อที่จะหายใจครับ จะเห็นเขาจะทำท่าเหมือนโยคะ ทุก 15 ครั้ง 15 ครั้งครับ แล้วก็บางครั้งเขาจะเขย่าแขน บางครั้งเขาจะอาหาน้ำไปดื่มครับ แล้วบางครั้งจะพักมากกว่า 10 วินาทีครับ อย่างไรก็ตามเขาสามารถที่จะทำลายสถิติครับ โดยที่มีโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ 2,806 สมัยก่อนครับ มีคนจากเวลส์ชื่อ Carlton Williams เขาทำลายสถิติโดยที่มี 2,682 ครั้ง แต่คนนี้ก็เป็น 2,806 ครั้งนะครับ มากกว่าเขา 124 ครับ ก็ถือว่าดีมาก เพราะฉะนั้นพวกเรานะครับที่ไม่มีอะไรทำที่บ้าน ถ้าคิดจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายก็ลองทำสิครับ 2,806 ครั้งใน 1 ชั่วโมงนะครับ การวิดพื้น คราวนี้ผมจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับในเบรกที่ 2 ของเรา แต่ก่อนนั้นผมขอพูดถึงคำศัพท์ที่คุณจะได้ยินครับคำแรกก็คือ push up ครับ push แปลว่าดันใช่ไหมครับ up ก็คือขึ้น push up ก็คือการวิดพื้นในภาษาอังกฤษนะครับ P U S H ครับ push เวลาออกเสียงคำนี้ให้ระวังเสียงสุดท้ายครับก็คือ push นะ push up โอเค ก็ push ups เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำแรกที่เราต้องรู้จัก เขาบอกว่าเขาทำทั้งหมดนะครับ 2,806 push ups หรือ 2,806 ครั้ง คำว่าครั้งในภาษาอังกฤษส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้คำว่า times ครับ T I M E หรือมากกว่าหนึ่งก็ s ตอนท้าย คำเดียวกันที่มีความหมายว่าเวลาครับ ดังนั้น 2,806 ครั้ง ภาษาอังกฤษก็สามารถบอกว่า 2,806 times แต่ในข่าวนี้ครับเขาใช้อีกคำหนึ่งครับ ที่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอาจจะรู้จักคำนี้ อันนั้นก็คือ rep ครับ rep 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 คือ 2,000 กว่า reps ครับ ในการยกเวทนะครับเรามี sets และมี rep ครับคำว่า rep มาจากคำว่า repetition นะครับ หรือการทำอะไรซ้ำๆเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้ามี 10 rep อันนี้ก็คือ 10 ครั้งครับ หรือซ้ำการออกกำลังกายนั้น 10 ครั้งครับ แต่เนื่องจากว่าคำว่า repetition ค่อนข้างจะยาว เราจะชอบพูดสั้นๆว่า rep ครับ ในคราวนี้คุณจะได้ยินเขาจะบอกว่า 2,806 reps ครับ ทีนี้ก็ reps ก็คือการทำซ้ำหรือครั้งก็ได้ครับ อีกคำหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณจำเอาไว้แล้วก็นำไปใช้ก็คือคำว่า feat F E A T สังเกตไหมครับว่าเราไม่ได้สะกดเป็น F E E T ที่แปลว่าเท้า แต่ feat F E A T ออกเสียงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความหมายไม่เหมือนกัน feat แปลว่าทำอะไรที่ประสบความสำเร็จ หรือความสำเร็จนั่นเองครับ สิ่งที่เราทำที่ดี ที่เราถือว่า โอ้โห สุดยอดก็เป็น feat ในภาษาอังกฤษ F E A T ครับ เป็นคำที่แบบน่ารู้เลยนะครับ เพราะเขาบอกว่าโอ้ that's a great feat ก็คือมันเป็นการกระทำที่ประสบความสำเร็จอย่างดีครับ เราพักกันสักครู่ครับ กลับมาเราจะอ่านข่าวนี้ ข่าวนี้ก็สั้นๆดีนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับคนที่วิดพื้น 2,000 เกือบ 3,000 ครั้งใน 60 นาที สักครู่ครับ Australian Jarrad Young had recently been revealed as the Guinness World Records holder for most push-ups in an hour after completing an incredible 2,806 reps in 60 minutes. That's just over 45 push-ups a minute. The feat was achieved at the Matrix Boxing Gym in Queensland. The previous best was by Welshman Carlton Williams, who managed 2,682 in 2017. Young does not do the push-ups for an hour without stopping. He does them in groups of 15, taking a moment to breathe in between each one. He occasionally stops to shake out his arms, get a drink, and rest for a little longer. Regardless, he is able to beat the previous record by an unbelievable 124 reps. จบข่าวเกี่ยวกับหนุ่มออสซี่นะครับ จริงๆแล้วคนนี้ก็ไม่ใช่อายุ 20 นะดูนะ ดูแล้วก็ดูประมาณ 40 35 40 นะ สุดยอด ที่ทำลายสถิตินะครับ วิดพื้น 2,806 ครั้งใน 60 นาที เรามาดูทีละประโยคนะครับ Australian Jarrad Young has recently been revealed as the Guinness World Records holder for most push-ups in an hour. อ่านช้าอย่างนี้ก็อาจจะเข้าใจง่ายขึ้นใช่ไหมครับ Australian Jarrad Young has recently been revealed as the Guinness World Records holder for most push-ups in an hour after แค่นี้ก่อนนะครับ Australian Jarrad Young ก็คือชาว Aussie Jarrad Young ครับ has recently เมื่อเร็วๆนี้ been revealed เปิดเผยว่า the Guinness World Records holder ก็ holder คือผู้ถืออะไรนะครับ ก็สถิติโลกครับ ของ Guinness ที่บันทึกสถิติโลก for most push-ups in an hour.
Most แปลว่ามากที่สุด push-ups วิดพื้น in an hour ภายใน1ชั่วโมง After completing an incredible 2,806 reps in 60 minutes. หลังจากที่สำเร็จคือ complete ที่นี่แปลว่าทำให้เสร็จทำให้สำเร็จ After completing an incredible 2,806 reps in 60 minutes. Incredible เป็นศัพท์น่ารู้นะครับ Incredible แปลว่าเหลือเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้ยังไง แต่ก็เป็นความจริง An incredible 2,806 reps in 60 minutes ก็คือสามารถที่จะทำ 2,806 reps ครั้งใน 60 นาทีครับ Incredible จริง ๆ ครับ เมื่อก่อนก็มีทททก็มีรายงานรณรงค์ Amazing Thailand คำว่า amazing คล้ายๆกับ incredible ครับ That's just over 45 push-ups a minute โดยเฉลี่ยนะเขาพูดถึงเฉลี่ยนะ That is อันนั้นก็คือ just over มากกว่า 45 วิดพื้นต่อนาทีครับ ก็ถ้าจะเฉลี่ยแล้วครับหารด้วย 60 ก็ประมาณนี้แหละ 45 push up ต่อนาทีครับ The feat was achieved at the Matrix Boxing Gym in Queensland. Feat ผมเพิ่งอธิบายใช่ไหมครับ Feat ก็แปลว่าสิ่งที่เหลือเชื่อ Was achieved ก็คือได้ประสบความสำเร็จ ได้บรรลุผล at the Matrix Boxing Gym in Queensland ที่ฟิตเนสที่มีชื่อว่า Matrix Boxing Gym นะครับ ที่ต่อยมวย in Queensland Queensland เป็นรัฐของออสเตรเลีย ซึ่งผมเองก็มาจากที่นั่นนะครับ The previous best เมื่อก่อนนะครับ ก็สถิติโลกคือ Welshman Carlton Williams, who managed 200 2,682 in 2017 ก็คือเมื่อก่อนหน้านี้ที่ดีที่คนที่ทำลายสถิติก็คือคนมาจากเวลส์ Wales ครับ ใครมาจากเวลส์ก็ต้องเป็น Welsh Welsh Carlton Williams ซึ่งสามารถที่จะบริหารร่างกายเท่าไหร่ครับ 2,682 2,682 in 2017 ปี 2017 ก็เมื่อ 3 ปีที่แล้วครับ Young does not do the push-ups for an hour without stopping. Young ก็คือชื่อของคนนี้ ไม่ได้วิดพื้นเป็นชั่วโมงโดยที่ไม่หยุด Without stopping แปลว่าปราศจากการหยุด He does them in groups of 15 reps. เขาก็ทำในกลุ่ม 15 rep นะครับ 15 ครั้ง taking a moment to breathe ซึ่งใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะหายใจเข้า to breathe in breathe breathe เป็นกริยาที่แปลว่าหายใจเข้า breathe in หายใจออก breathe out อย่าสับสนกับลมหายใจในภาษาอังกฤษ breath ก็คือ breath ครับ ก็คือลมหายใจครับ โอเค ผมว่าผมอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ Are you ready? Let's go. Australian Jarrad Young has recently been revealed as the Guinness World Records holder for most push-ups in an hour after completing an incredible 2,806 reps in 60 minutes. That's just over 45 push-ups a minute. The feat was achieved at the Matrix Boxing Gym in Queensland. The previous best was by Welshman Carlton Williams, who managed 2,682 in 2017. Young does not do the push-ups for an hour without stopping. He does them in groups of 15 reps, taking a moment to breathe in between each one. He occasionally stops to shake out his arms, get a drink, and rest for a little longer. Regardless, he's able to beat the previous record by an unbelievable 124 reps. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับคนที่ฟิตน่าดูเลยละครับ สามารถวิดพื้นมากขนาดนี้ ผม AndrewBiggs ครับ ถ้าอยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับเรานะครับ ตอนนี้ 1,000 บาทจะได้ 12 ชั่วโมง กับฝรั่งตัวเป็นๆนะครับ ไม่ใช่วิดีโอครับ นั่งพูดคุยกันได้เลยครับ ไปกันที่ www.andrewbiggs.com ครับ หรือโทรหา 086 339 5563 อีกครั้งหนึ่ง 086 339 5563 I'm AndrewBiggs. See you tomorrow on The Big Story.